สวดมาติกาหรือว่าสวดอภิธรรม ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นของธรรมดา นะ นางสาวเปรมฤดีเสริฐวิชา สิ่งที่เราไม่คาดคิด มันก็เป็นอย่างนี้แต่ที่จริง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องควรคิด นะควรระลึก พระพุทธเจ้าพระองค์ให้เราระลึกชราธรรม
ขออยาก
เพื่อฝึกจิตของเราให้ เกิดธรรมสลดสังเวช นะ เรามีความเกิดแก่เจ็บตาย เป็นธรรมดาธรรมดาแต่ว่าใจเรามันไม่รับนะ ทำไมมันไม่รับ เพราะเราไม่เคยระลึกนั่นเอง ถ้าระลึกถึง ความตายนะดูเหมือนว่าจิตใจมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยดี ไม่ประสบกับ กับอารมณ์ นี่ เพราะจิตใจของเราไม่เคย ไม่ชอบความดีหรือไม่ชอบธรรมะนั่นเอง ที่จริงมันเป็นธรรมะนะ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย มันเป็นธรรมะที่เราเรียกว่าธรรมดา พระพุทธเจ้าพระองค์รู้ธรรมะ ตรัสรู้คือรู้เรื่องของการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด ในราตรีที่หนึ่ง พระองค์ทำจิตของพระองค์ให้เป็นหนึ่งได้ คือจิตเป็นสมาธินั่นเอง นะ จิตที่เป็นหนึ่งนี่เป็นคุณวิเศษนะ ฉะนั้นธรรมะจึงเป็นของที่เป็นคุณวิเศษ วิเศษจริงนะธรรมะนี่นะ ถ้าท่านผู้ใดมีธรรมะ ธรรมะจะกำจัดทุกข์ ทุกข์มันอยู่ในหัวใจจะไม่มี ดีนะ ฉะนั้นจึงอยากให้ ให้เราทั้งหลายให้เชื่อพระพุทธเจ้า เพราะเรากล่าว อาราธนาพระสงฆ์ ทุกครั้งที่เราขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราต้องการอยากได้ความดี ไม่มีใครเขาอยากได้ความชั่วหรอก ขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะนะ คำว่าสรณะก็หมายถึงที่พึ่ง นะที่เรียกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยให้มาเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ว่าอย่างนี้ จึงว่าพุทธังสรณังคัจฉามิแล้วก็ธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิจนถึงทุติตติ สามครั้งสามหน แต่ใจเรามันไม่เคย มันก็เลย ไม่รู้ ฉะนั้นจึงอยากให้ท่านทั้งหลายระลึกอยู่ให้มันสม่ำเสมอเรียกว่าให้เป็นสันตติ คือให้มันสืบต่อกันเหมือนกับอารมณ์ที่เราเคยคิดนะ จิตใจเราจะเกิดธรรมะเป็นหนึ่งขึ้นอยู่ที่จิตใจของเราเรียกว่าอธิจิตแต่ทีนี้เมื่อจิตเป็นหนึ่งนะ จิตเป็นอธิจิตจิตก็เป็นจิตยิ่ง เมื่อจิตยิ่งมันก็เป็นอธิศีล เมื่ออธิจิตอธิศีลเกิดขึ้นอยู่ที่จิตดวงนี้ก็เป็นอธิปัญญา มันเป็นปัญญาที่เรียกว่าสมุจเฉทประหาร มันสามารถที่จะกำจัดทุกข์ได้ นะ ฉะนั้นจิตเมื่อมีธรรมะอย่างนี้มันจะ ไม่มีนิวรธรรมคือธรรมที่ทำให้จิตของเราฟุ้งซ่าน ทำให้จิตของเราโลภทำให้จิตของเรารักเราชังเราโกรธเราหลง มันจะไม่มีนะ คือจิตเป็นสมาธินั่นเอง ฉะนั้นการปฏิบัติจึงเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง คนเราเมื่อจิตออกจากร่างเราจะทราบ เนี่ยโอ้ยมันสายเกินแก้เสียแล้วนะ นางสาวเปรมฤดีเสริฐวิชา หลวงพ่อก็ได้ยินข่าวว่า เกิดอุบัติเหตุ ก็คิดว่า แกยังมีครอบครัวที่จริงไม่มีครอบครัวนะที่เรียกว่านางสาวนี่นะ เป็นโสด ดีแล้ว คนมีบุญ คนมีบุญนะ ไม่เป็นไรหรอกเป็นของธรรมดา ถึงคราวแล้วไม่มีหมอของอย่างนี้ ธรรมุเทศสี่พระพุทธเจ้าแสดง โลกคือหมู่สัตว์ อันชราครอบแล้วไม่มั่นใจในความตายหลวงพ่อพูดอยู่ประจำ คนเราเกิดขึ้นมาชรามันก็ครอบเอา พอถือปฏิสนธิเท่านั้นแหละ มันครอบมาเลยนะ ที่เราเรียกว่าครอบครัว มันทั้งครัวทั้งครอบเราด้วย มันแก่มาจากในท้อง พอเริ่มปฏิสนธิเท่านั้นแหละแก่แล้ว ทำไมมันแก่ อยู่ในท้องมันก็ตายเห็นไหม นี่คือธรรมะ นี่ของจริงนะนี่นะ ถ้ามันไม่แก่มันไม่ตายหรอกคน พระพุทธเจ้าว่าเกิดแก่เจ็บตาย มันแก่วันหนึ่งมันก็แก่ แก่ชั่วโมงหนึ่งมันก็แก่ไปเรื่อยๆเดือนหนึ่งปีหนึ่งสองปีถึงหกสิบ ห้าปีนี่ อย่างนางสาวเปรมฤดี เนี่ย แก่เนี่ยไม่ใช่ไม่แก่นะ แก่ตั้งแต่ เข้าสู่ปฏิสนธิทุกคน ฉะนั้นธรรมะจึงอยากให้ปฏิบัติเราจะได้ทราบในเรื่องอย่างนี้เพราะเป็นคุณวิเศษ พระพุทธองค์ได้คุณวิเศษในราตรีที่หนึ่ง เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกชาติได้ ไม่มีประมาณระลึกได้ ระลึกไปตั้งแต่สมัยโน้น เป็นสุเมธดาบส ที่ถูกรัฐพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าทีปังกรว่าเธอจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมีพระนามว่าพระสมณโคดม นับจากนี้ไปสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป เออมันมากมายก่ายกอง ถึงขนาดนั้น พระมหาสติอันยอดเยี่ยมของพระองค์ซึ่งทรงรู้หรือตรัสรู้สามารถระลึกได้ เก่งนะ มันเป็นคุณวิเศษจึงอยากให้พวกเราสนใจตัวของเจ้าของบ้าง อย่าโลโลเลเลเถอะ เลิกกันเสีย อย่าหลงกับโลกนะไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้แต่ตัวของเราเนี่ยเราจะห้ามมันให้ ไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันแก่ไม่ให้มันตาย มันไม่ฟัง มันใช่ของเราไหม ถ้ามันเป็นของเราเราห้ามมันทำไมไม่ฟัง แค่นี้เราก็ไม่ทราบมัน เนี่ยอยู่ในตัวของเจ้าของเลย เพราะไม่ดู เกิดมามีแต่ความเป็นตัวเป็นตน เขาสมมติให้เป็นอะไรก็หลงไปอย่างนั้นนะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็น เป็นเด็กยังอมมืออยู่นะ ถ้าไม่มีธรรมะจะโง่อย่างนี้คนเรา โง่จนตาย เนี่ย เมื่อจะตายจิตจะออกจากร่างเสียอกเสียใจมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรไป เนี่ยมันพูดเป็นนะ เวลามีงานมีการที่ว่าทำชาปนกิจ พูดเป็นมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรไปเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาเนี่ยมันพูดได้ นี้เขาเรียกว่าได้เหมือนนกแก้วนกขุนทอง มันไม่มีสาระหรอก นะ สาระที่จะให้ดีจะให้มีประโยชน์ จะได้ทำเป็นเครื่องนำทุกข์ออกจากชีวิตของเรา คือต้องสอนเจ้าของ ปฏิบัติเถอะ ปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติเจ้าของเองดูเจ้าของรักษาเจ้าของ เดี๋ยวนี้ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ พระเทศฟังไหมล่ะ สนใจบ้างไหม นี่เสียงพระเทศนั่นนี่นะเป็นธรรมะที่ยอดเยี่ยมของพระพุทธเจ้าที่ทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เราไม่สนใจฟัง มันจะไปรู้อย่างไร เนี่ยก็อย่างนี้แหละ อืม ฉะนั้นจึงอยากให้เรามองเข้ามาหาตัวเจ้าของ อัปปังวัตชีวิตต่างชีวิตก็สั้นอย่างนี้พอเมื่อถึงวันนั้นก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เองเราทราบบ้างไหมว่า เราจะตายวันไหน ไม่ทราบ ตอบแทนก็ได้ ผู้ที่ทรงทราบคือพระสยามภูผู้รู้ ก็หมายถึง พระบรมศาสดาซึ่งเป็นจอมปราชญ์ ฉลาดเหนือโลกสัทธาเทวมนุษย์สานังทรงเป็นศาสดาองค์เอกของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์ทราบ พระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายก็เหมือนกันท่านทราบ เพราะท่านมีสิ่งที่จะพาให้ทราบคือท่านได้ฝึกจิตดวงนี้ เออจะตายเวลาไหนท่านไม่ไม่ ไม่สนใจนะไม่เสียดายในเรื่องของโลก ฉะนั้นท่านจึงมีความสุขมากคือท่านผู้มีธรรมะ ท่านผู้มีธรรมะสมบัติของโลกไม่มีราคาไม่มีค่าสำหรับท่าน นี่เป็นอย่างนี้เหมือนอย่างหลวงปู่เราหลวงปู่หลวงปู่เฒ่าหลวงปู่ศรี ท่านพูดเป็นคำหนึ่งนะหลวงปู่เนี่ยนะ จะตายอยู่ท่านว่า กลัวตายทำไม เรานั่งอยู่สี่คืนห้าวัน ไม่เห็นมันตายท่านว่าอย่างนั้น เราก็ได้ธรรมะมาพูดสู่ฟังนี่พระพุทธพระพุทธเจ้าก็ทำอย่างนี้ แล้วหลวงปู่ศรีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราท่านก็ทำตาม พวกเราก็เป็นลูกเป็นหลานของหลวงปู่ เราก็ไม่สนใจกับท่านว่าท่านน่ะ เป็นหลวงปู่หลวงตาธรรมดาธรรมดานี่แหละ ที่จริงไม่ใช่ หลวงปู่เป็นพระที่เหนือคนเหนือโลกแล้ว แล้วคนเหนือโลกเป็นยังไงก็คือคนที่ไม่ ไม่เหมือนคนทั่วไปในเรื่องของจิตใจ อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าทั้งหลายนะท่านจะเป็นผู้ไม่ ไม่รับอารมณ์ คือจิตไม่คิดนั่นเองจิตจะเป็นผู้รู้อย่างเดียวเรียกว่าพุทธะ หรือพุทโธ ที่เราแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นั่นนะ ท่านผู้มีธรรมะท่านจะเป็นผู้รู้สว่างไสวอยู่อย่างนั้น เคยได้ยินไหมหลวงตาบัวท่านเทศ สว่างจ้าท่านว่าจ้าจ้าอยู่อย่างนั้นนี่ ฉะนั้นจึงอยากให้เราทั้งหลายตั้งต้นชีวิตของเรา นี่เขาตายให้เราดู ตายให้เห็นเนี่ยขึ้นธรรมาสน์แล้วนู่นเทศให้ดู นางสาวด้วยนะแต่อายุถึงหกสิบห้าปี เนี่ยเขาเป็นผู้มีบุญ นะ เราพูดว่าเขาเป็นผู้มีบุญ เพราะเขาไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นภาระที่จะให้ เขาลำบากในเรื่องของความเป็นอยู่ ทั้งครอบครัวหรืออะไรก็ไม่มี ฉะนั้นจึงอยากให้พวกเราทั้งหลายหันหน้าเข้าวัดดูตัวของเจ้าของวัดดูบ้างว่าเราเนี่ยเคยได้ให้ทานอย่างไร ทำบุญน่ะเคยได้ให้ทานน่ะได้ให้กี่มากน้อย สมมติว่าเป็นเงินอย่างนี้ เราได้ให้ทานเท่าไหร่ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ ดูเท่านี้เราก็ทราบได้ว่าเออเรานี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ให้รีบทำใช่นะถ้าไม่ได้ทำนะ ไม่เคยไหว้พระสวดมนต์ไม่เคยระลึกถึงคุณ ของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ ผู้ที่ท่านให้กำเนิดหรือมีความอุปการะมี กตัญญูคุณมาก่อน ส่วนมากคนมักจะไม่คิดอย่างนั้น นะ ถ้าผู้ชายมันก็ไปรักนนผู้หญิงคนใหม่แล้วนะมันไม่ได้รักแม่มันนะ นี่ไม่ได้ว่าให้ใครผู้หญิงก็เหมือนกัน มันไปรักผู้ชายอื่นมันไม่ใช่มันรักพ่อมัน เอาไปคิดนะนี่คือธรรมะ หันหน้าเข้าหาเจ้าของสวัสดีปีใหม่ว่า ว่าจะสวัสดีแต่เราสร้างตั้งแต่สิ่งที่ไม่ดีเลย กินสนุกสนานเมาหัวทิ่มหัวตำก็ว่าสวัสดี สวัสดีมันอยู่ที่ไหน นี่คือความที่ทำเป็นอุปอัปมงคลแก่ชีวิตของเจ้าของมันก็เริ่มปกปิด กายทับจิตปิดบังธรรมเราเห็นแก่ตัวจัด เราจึงไม่สามารถที่จะมองเห็นธรรมะ ถึงจะเป็น ของที่มีค่าราคามาก เราก็ไม่สนใจว่ามีค่ามีราคาอะไร นะ ฉะนั้นวันนี้จึงให้พวกเราหันหน้าเข้าหาเจ้าของวัดดู ทานได้ทำไหม ศีลมีไหม ภาวนาเคยระลึกบ้างไหมพุทโธธัมโมสังโฆศีลห้า พระพุทธเจ้าว่าศีลห้าเนี่ย ผู้มีศีลบริสุทธิ์ท่านจะได้สุคตินะ เห็นไหมสีเลนะสุขติยันตินั่นมันได้สุคติได้สวรรค์ได้เทวโลกพรหมโลกได้คติที่จะต้องไปแล้ว ในปัจจุบันนี้แหละ สีเลนะโภคสัมปทาท่านจะได้โภคทรัพย์สมบัติเห็นไหมคนจึงมีคนรวยแล้วก็มีคนจน บางคนเกิดมามันอยู่กองเงินกองทองมันไม่อดไม่อยาก แต่บางคนเกิดมาในตระกูลยังไงเราทราบอยู่ หามื้อกินมื้อก็ยังยาก เนี่ยมันต่างกันมากนะคนนะ เป็นเพราะ อำนาจแห่งบุญหรือบาป เนี่ยที่ว่ากุศลธรรมมาก็หมายถึงหมายถึงกุศลธรรมนะเราไม่เคยได้ทำมาเราเราจึงเป็นคนที่ ลำบากยากเย็น อยากได้อยากรวยอยากสวยอยากงาม แต่มันก็ไม่เป็นเหมือนเหมือนท่านผู้ที่มีบุญวาสนา ไม่ว่าแต่จะเป็นพระฆราวาสญาติโยม นะ มันไม่ได้เลือกหน้านะกรรมมันแต่งการกระทำของเจ้าของเนี่ยกุศลธรรมมาคือกรรมดีจะต้องแต่งให้ดี อกุศลธรรมมากรรมชั่วจะต้องแต่งให้เราตกลงไปในทางที่ต่ำตกนรกหมกไหมในปัจจุบัน มันไหม้มันเผาได้มาเท่าไหร่มันก็ไม่มีเหลือนะ มันหมดอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จักจับจ่ายใช้สอยมีทรัพย์อัปปัญญาถึงจะมีเป็นโกฏเป็นกือกองก็เถอะไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้าของ ไม่มีประโยชน์นะเพราะมันเป็นทรัพย์ภายนอก มันเป็นของโลก เราเกิดมาเขาก็อยู่อย่างนี้เราตายไปเขาก็อยู่อย่างนี้เขามีมาแต่ไหนแต่ไรมันเป็นสมมุติเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ของใครเราเป็นบ้าต่างหาก นะ เจ้าของทำขึ้นเจ้าของก็หลง นี่คือความรู้ที่ไม่จริงรู้ไม่ถึงความจริง นะ เหมือนกับเราดู อะไรที่เราชอบ ชายชอบหญิง ดูว่าสวย ไม่ใช่หรอก พระพุทธเจ้าว่าเป็นอสุภะ นะมันไม่ใช่ของสวยเป็นของสกปรก ผู้หญิงเห็นผู้ชายก็เหมือนกัน เห็นว่าสวยว่างามว่าน่ารัก ว่าพึงใจอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าว่าเป็นอสุภะด้วยกันทั้งหมด นะอสุภะก็หมายถึงสิ่งที่มันเป็นของสกปรก ตาจาปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบมันมีหนังหุ้มเฉยๆนะ ถ้าเราถลกหนังออกเป็นยังไงดูไม่ได้เลย ไม่รู้อะไรมันจะแตกออกมา นี่เป็นอย่างนี้ดูเวลาที่ตาย พระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมว่ามันเป็นของอจิรังกายก้อนนี้มันไม่ยั่งยืนอจิรังวัตยังกายโย ปัทวิมติเสสติชุตโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกริงกรัง อันนี้เป็นพุทธพจน์เป็นบาลี เมื่อเราแปลก็ได้ความว่ากายก้อนนี้น่ะอีกไม่นานเขาก็จะล้มทับลงสู่พื้นดิน สองสามวันเขาก็จะเน่าเปื่อยขึ้นอืด สู้ท่อนไม้ท่อนฟืนท่อนหนึ่งก็ไม่ได้ไร้สาระไม่มีราคาน่ะเห็นไหม นางงามจักรวาลจะเอาไปขายสลึงหนึ่งหรือสตางค์หนึ่งไม่มีใครเอาไม่มีใครอยากได้ นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงสอนโลก ให้ฝึกจิตของเราให้มันเป็นหนึ่งเราจะทราบธรรมเป็นคุณวิเศษ ในราตรีที่หนึ่งเกิดบุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้อย่างที่พูดมา ราตรีที่สองก็ได้จุตุปัตตญาณสามารถรู้ในเรื่องของสัตวโลกทั่วไปเรื่องของมนุษย์เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมที่ไหนทราบหมด เห็นไหม คนนั่งอยู่เยอะๆเนี่ย วาระจิตที่ปรุงแต่งอะไรต่ออะไรพระพุทธองค์ทราบ เรียกว่า เป็นธรรมะที่อัศจรรย์นะ พระอริยเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายก็เหมือนกันท่านผู้ปฏิบัติธรรมท่านจะต้องได้อย่างนี้ เพราะทางเส้นนี้มันเป็นทางเดินอย่างนี้มันจะรู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้ เดินไปนี้พระพุทธเจ้าเห็นอะไร เราผู้เดินตามหลังเราก็จะต้องเห็นอย่างนั้น เหมือนเราออกไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด ออกไปนี้จะไปถึงทางสามแพร่งนี้จะไป เลยเข้าไปที่บ้านอะไรบ้างเราก็ทราบ เดินตามหลังพระพุทธองค์เห็นอย่างไรพระองค์ได้อย่างไร เราก็สามารถที่จะเห็นอย่างนั้นและก็ได้อย่างนั้น นะ ฉะนั้นจึงอยากให้พวกเราทั้งหลายหันหน้าเข้าหาเจ้าของ สร้างความสุขสวัสดีให้แก่ตัวของเจ้าของคือฝึกจิตใจ บำรุงจิตใจด้วยการรักษาให้ทาน ปฏิบัติศีลปฏิบัติจิตภาวนาเสียทีเราจะไม่ได้เสียใจในวันหนึ่งคือก่อน จิตจะออกจากร่างเราจะไม่ได้เสียใจ จะเป็นคนที่มีความ อิ่มเอิบเบิกบานร่าเริงอยู่ในตัวของเจ้าของนั่นแหละเพราะทราบในเรื่องของอย่างนี้ว่ามันเกิดแล้วก็แก่เจ็บตาย ทราบชัดคือรู้ถึงความจริงนั่นเอง นี่พระพุทธเจ้ารู้ตรัสรู้คือรู้อย่างนี้ นะ ฉะนั้นธรรมะ เป็นสมบัติมหาศาลที่พระองค์ทรงพระเมตตาประทานให้แก่ พุทธบุตรของพระองค์ ก็คือผู้ปฏิบัตินั่นเองพุทธบุตรแต่ถ้าเรายังไม่ปฏิบัติเราจะไม่ได้เป็นพุทธบุตรนะ เป็นลูกอยู่แต่เป็นลูกที่ว่า ไม่เชื่อพ่อแม่ ไม่ทำตาม ไม่ปฏิบัติหน้าที่ ตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์นะฉะนั้นสัตว์โลกทั่วไปจึงพากันอาภัพอยู่อย่างนั้นอาภัพจนอยู่ที่จิตใจของเจ้าของเองถึงจะมีอะไรมากมายก่ายกอง มันก็ต้องจนอยู่อย่างนั้นยิ่งเรา จวนเจียนที่จะใจจะขาดจิตจะออกจากร่างนั้นแหละเราจะเสียดายมากที่สุดเพราะเราไม่มีราคาสำหรับเรื่องของโลกเลย เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าไม่ได้พบพระพุทธศาสนา ไม่เชื่อคำสอน ไม่ได้ให้ทานรักษาศีลปฏิบัติจิตภาวนานั้นคือไม่เห็นพระพุทธเจ้าและไม่ได้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นะ พระพุทธเจ้าเป็นรัตนะ พระธรรมก็เป็นรัตนะพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็คือรัตนะนั่นเองรัตนะก็แปลว่าแก้วแก้วก็คือของที่เป็นคุณวิเศษ แก้วสารพัดนึกนี่นี่ท่านจึงจะเป็นผู้ได้ทำเป็นเครื่องออกจากทุกข์ เมื่อท่านได้ทำอย่างนี้ท่านจะเป็นผู้ไม่มีทุกข์เลย ไม่ทุกข์นะ ถ้าเรายังเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ก็พระพุทธเจ้าสอนผิด เอาไปทำนะ รับรองว่าไม่มีทุกข์ถ้ามีธรรมะมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ มีพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายอยู่ในจิตในใจของเราจะเป็นธรรมเครื่องกำจัดทุกข์เรียกว่านิยานิกธรรมธรรมนำทุกข์ออกจากจิตใจของเราฉะนั้นวันนี้ให้ธรรมะพอได้เป็นสาระแก่ชีวิตของพวกเรามาในงานชาปนกิจ สวด อภิธรรมหรือสวดมาติกาก็เรียกว่า มาทำบุญให้ผู้ตาย ที่จริงก็มันก็ให้เจ้าของนี่แหละนะผู้ตายก็คือทำไปแล้วเราอุทิศให้ก็มีส่วนก็ได้เหมือนกันนะ เราก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงน้อมนำเอาธรรมะไปประดับประดาตกแต่งชีวิตของเราชีวิตที่เป็นของสั้น ไม่ใช่มันยาวอะไรนะเราไม่แน่ใจว่าคืนนี้ เราจะอยู่ไปได้ ได้คืนนี้ไหม ไม่ไม่มั่นใจ แต่เหมือนกับท่านผู้ที่แสดงให้เราดูนั่นแหละนั่นนะ ไม่มีความมั่นใจในความตาย พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ชราครอบแล้ว ฉะนั้นสมบัติของโลกเราจะแน่ใจอะไรกับมันไม่มีใครเอาอะไรได้หรือเห็นใครเอาไปได้บ้างไม่มีนะ ฉะนั้นท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมะท่านๆก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงน้อมนำเข้า ปฏิบัติฝึกหัดอบรมจิตเจ้าของให้ภาวนาพุทโธอย่าลืมนะระลึกพุทโธ อย่าว่าไม่มีเวลาเราระลึกสิ่งอื่นเราคิดสิ่งอื่นเราก็ยังคิดได้จะให้มาระลึกพุทโธทำไมจะระลึกไม่ได้ ยืนก็ระลึกได้ในอิริยาบถสี่ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดธุรกิจหน้าที่การงานอะไรหรือจะกระดิกพลิกไปที่ไหนท่านสามารถที่จะระลึกพุทโธได้ นะนั่นคือวิธีปฏิบัติอยู่ในอิริยาบถสี่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์แสดงมา และได้กระทำมาได้เป็นพระพุทธเจ้าและได้วางศาสนธรรมเป็นทายาทของพระองค์ ให้แก่พุทธบุตรของพระองค์ก็คือพวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพวกเราพวกท่านนี้เองขอให้ท่านทั้งหลายจงน้อมนำไปปฏิบัติเถิดแล้วเราจะเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาหาความ ทุกข์อยู่ในใจไม่มีเราจะมีตั้งแต่ความสุขความเจริญอยู่ในชีวิตของเราธรรมะสั้นๆเห็นจะสมควรเจเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อ้าวเชิญรับพร ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสย ถา
วิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโต สุขัง พลัง
เอาละ
ทิศทิศอาทิตย์ มาเลย เตี้ยเอามาแม่